ก๊อตจิรายุประกาศลาโซเชียลผู้จัดการตอบแล้วหลังมีข่าวลือเลิกโบ เป็นอีกหนึ่งข่าวลือสุดช็อกเมื่อเพจดังออกมาชี้เป้าคู่รักเลิกรากันอีกคู่สำหรับโบ เบญจวรรณอาร์ตเนอร์ กับพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุ จิรายุตันตระกูล หลังสังเกตเห็นว่าฝ่ายหญิงลบภาพคู่ออกจนหมดเกลี้ยง แต่ทั้งคู่ก็ยัง follow IG กันอยู่ ในเวลาต่อมาก๊อตได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Goodbye Social Media See you soon ยิ่งทำให้แฟนคลับสงสัยเข้าไปใหญ่และเดาไปต่างๆว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วจริงๆ ล่าสุด วันที่ 20 เมษายน ข่าวสดออนไลน์ได้โทรไปสัมภาษณ์ผู้จัดการส่วนตัวของก๊อตซึ่งก็ได้คำตอบว่า ตอนนี้ก๊อตกำลังจะเข้าปฏิบัติธรรม ปิดเครื่องมือทางการสื่อสารและจะกลับมาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2566